สวัสดีค่ะ มดมาทักทายเพื่อนๆนะคะ มดทำคลิปนะคะ มดก็จะมาบอกกับเพื่อนๆว่า ทำไมมดมาทำอินดีมแล้วมาทำอินดีมได้ยังไงนะคะ มดได้รู้จักกับน้องนก ลุงนภานะคะ น้องนกลุงนภาได้ แนะนำชวนมดให้มาทำธุรกิจอินดีมค่ะ ต้องขอบคุณน้องนกมากเลยนะคะ ที่ได้ชวนและก็แนะนำพี่มาทำธุรกิจอินดีม เพราะว่าตอนนี้ พี่ก็สามารถทำรายได้กับอินดีมได้ ตามที่ พี่คิดไว้เลยว่า พี่จะ ทำรายได้กับอินดีมให้ได้วันละ สี่พัน ไม่ขอ สี่หมื่น แต่ว่าใครจะรู้ล่ะคะว่าธุรกิจอินดีม รายได้ไม่มีขีดจำกัดจริงๆ ตอนนี้ มดก็มาทำธุรกิจอินดีมได้ระยะแล้วค่ะ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ เรียนรู้ในระบบของอินดีม เข้า train เข้าห้องเรียนทุกวัน ทำตามที่โค้ชบอก เพราะว่า ก็มีมดก็มีโค้ชคอยแนะนำคอยสอนนะคะ โค้ชที่คอยสอนคอยแนะนำมดก็มีโค้ชโค้ชสมเกียรติ โค้ชสุพรรณิกา และก็โค้ชหมอบุ๋ม ทั้งสามโค้ชนี่น่ารักและก็ดีมากเลยค่ะ แนะนำมดทุกอย่างตามงาน เอ่อ ตอนนี้ทำอะไรบ้าง มดต้องทำอย่างนั้นนี้นะ ต้อง ลง YouTube นะ ต้องประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ รู้นะว่าเราทำธุรกิจอินดีม เพราะว่ามันเป็น เหมือนบอกบุญนะคะ บอกบุญว่าเราเจอสิ่งดีๆ เราก็ควรจะแบ่งปันให้เพื่อนๆ ให้คนที่เขาลำบากอยู่ได้รู้ว่า ยังมีช่องทางช่องทางหนึ่งนะ ที่ว่าสามารถสร้างรายได้ให้เราและปลดหนี้ได้เยอะ ตอนแรกมดก็คิดว่าเข้ามาทำธุรกิจอินดีม เพื่อที่จะให้เราหมดหนี้แล้วก็ให้เรามีรายได้อย่างเดียว แต่พอเข้ามาแล้ว ผู้บริหาร ได้สอน mindset เราใหม่ ได้สอนความแนวคิดเราใหม่อะค่ะว่าที่เราเข้ามาทำธุรกิจอินดีมนี้เราไม่ได้เข้ามาขายของ เรามาบริโภคสินค้า แล้วมาเป็นผู้ประชาสัมพันธ์ บอกต่อให้เพื่อนๆที่เขาอยาก มีรายได้ อยากปลดหนี้ อยากมีชีวิต อยากมีอิสระ อยากมีสุขภาพที่ดี อยากมีรอยยิ้ม ก็คือ สามอย่างนี้ทุกคนอยากได้ใช่ไหมคะ อิสระภาพ สุขภาพ รอยยิ้ม เนี่ยค่ะ ถ้ามาทำอินดีม เพื่อนๆจะได้สามอย่างนี้เลยค่ะ สุขภาพ สุขภาพ อิสรภาพ รอยยิ้ม ก็คือเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของอินดีมใช้แล้วทานแล้วสุขภาพดีค่ะ แล้วทำไปเราซื้อกินซื้อใช้ประชาสัมพันธ์ เรามีรายได้ แล้วคนที่เราแนะนำมา ก็มีสุขภาพดี มีรายได้ ก็มีความสุข ใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับเราบอกบุญ เราสมาชิกอินดีมไม่ได้มาหวังอะไรกับเพื่อนๆที่ว่าเรามาประชาสัมพันธ์ทุกวันนะคะ เพราะว่าเรามีรายได้ดี งานดี สินค้าดี เราจึงมาบอกต่อ อินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้คุณก้องทำมาเพื่อคนไทยที่เป็นหนี้และอยากมีรายได้ค่ะ ด้วยความหวังดีจากมดและก็สมาชิกทุกคนนะคะ มดก็อยากจะให้เพื่อนๆที่ว่ายังลังเล ยังไม่กล้าตัดสินใจว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ไหม ได้ยินคำว่าเครือข่ายออนไลน์ ก็ส่ายหัวแล้ว มดอยากให้เพื่อนๆที่ว่ายังลังเล หรือว่ากลัวแต่ว่าอยากมีรายได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ค่ะ ทักแชทมดมาแล้วก็มดจะพาเพื่อนๆเข้าไปเรียนรู้ในห้อง โอ พี พี ของคุณโอสุมิตรบุญชัยนะคะ